บทที่เก้า ห่างเหิน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ยังเป็นไปแบบเรื่อยๆ ไม่มีความแน่นอนแต่อย่างใด ธีรเมธมารับส่งบ้างเป็นบางครั้ง ส่วนความสัมพันธ์อันลึกซึ้งนั้นมีเกิดขึ้นบ้างเป็นครั้งคราว ชัญญาออกจะห่วงเพื่อนอยู่เหมือนกัน เพราะดูแล้วแพรดาวถลำลึกลงไปกว่าที่คิดเอาไว้เสียอีก นั่งมองโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ รู้จักไหม ถ้าคนที่ใช่อยู่เฉยๆเขาก็โทรหา ไม่ต้องไปเฝ้าไปมองหาหรอก ทั้งสงสารทั้งหมั่นไส้ในเวลาเดียวกัน แค่สองเดือนเท่านั้น ธีรเมธก็ออกรายเสียแล้ว ทำให้เพื่อนของเธอนั่งเหม่ออยู่บ่อยครั้ง แพรเกลียดตัวเองที่เป็นแบบนี้จัง อย่าเกลียดตัวเองเลยแพร ตั้งแต่ต้นแพรก็รู้อยู่แล้วนี่ว่ามันจะออกมาแบบไหน ว่าแต่ทำไมจอมต้องคิดในแง่ลบตลอดเลยเนี่ย คุณนายก็อาจจะแค่งานยุ่งอยู่ก็ได้ มั้ง เขายุ่งหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่สามวันแล้วที่เขาไม่ติดต่อมา ทั้งเบอร์โทร ไลน์ ทุกอย่างเงียบหายไปเลย แพรดาวพยายามทำใจให้เย็นไม่คิดมาก แต่ความรู้สึกของเธอกลับโหยหาเขาอยู่ตลอดเวลา ครั้นจะให้ติดต่อหาเขาก่อน เธอก็ไม่อยากทำแบบนั้น เพราะต้องการดูใจของเขาจริงๆ วันนี้ทั้งวัน แพรดาวทำงานแทบไม่รู้เรื่องเลย กะว่ากลับถึงห้องแล้ว ต้องการนอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ พอหลังแตะโซฟาเท่านั้นแหละ เสียงเคาะประตูห้องก็ดังขึ้น แพรดาวยิ้มออกอย่างดีใจ รีบลุกขึ้นไปเปิดประตูในทันที สวัสดีครับพี่ ผมชื่อตาลเพิ่งย้ายมาวันนี้ครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ หนุ่มน้อยหน้าใสตรงหน้า ทำให้แพรดาวยืนงงไปครู่หนึ่ง เพราะนึกว่าคนที่มาคือธีรเมธ ลืมเสียสนิทว่าเขาไม่มีคีย์การ์ดจะเข้าตึกได้อย่างไร นี่เธอคาดหวังอะไรกันแน่ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อแพรดาวค่ะ หญิงสาวทักทายตอบตามมารยาท คือผมไปเคาะห้องข้างๆตรงนั้นแล้วนะพี่ แต่ไม่มีคนอยู่มั้งไม่เห็นมาเปิดประตูเลย ยืนเคาะตั้งนาน ตาลทำหน้าแปลกใจ พร้อมกับชี้ไปที่ประตูห้องที่อยู่ถัดจากห้องของตัวเองไป เออ ห้องนั้นพี่เคยเห็นเขาลากกระเป๋า เดินทางขึ้นลิฟต์ไปเมื่อหลายวันก่อน น่าจะไปต่างประเทศมั้งพี่ว่า ยังเรียนอยู่เหรอคะ ที่ถามเพราะเห็นว่าตาลยังใส่ชุดนักศึกษาอยู่ ครับ ผมเรียนอยู่ปีสี่แล้วจะจบแล้วครับ ที่ย้ายมานี่พอดีมีปัญหาที่หอเก่านิดหน่อยครับ รำคาญเลยหนีมาซะเลย ตาลบอกปัญหาของตัวเองโดยที่ไม่ต้องให้ถาม อ๋อ งั้นพี่ขอตัวก่อนนะคะ จะนอนแล้วค่ะ ครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ พี่แพรคนสวย จ้า แพรดาวถึงกับขำใส่ชายหนุ่ม ลิอ่านจะแจกขนมจีบรุ่นพี่หรือยังไงกัน ดูแพรวๆไปหมด หลังปิดประตูห้องแล้ว แพรดาวก็กลับมาอาบน้ำขึ้นเตียงนอน เหนื่อยงานคงไม่เท่าไหร่ แต่เหนื่อยใจนี่สิ ทำไมมันดูวุ่นวายและร้อนรุ่ม ไม่หายสักที หรือคุณจะแค่มาหลอกแอมแพร อย่างที่ยายจอมพูดจริงๆ คุณเป็นคนแบบนั้นเหรอคะคุณนาย ถ้าเธอกล้าพอที่จะส่งข้อความไลน์ไปถามเขาแบบนี้ก็คงดี มันจะได้จบๆกันไป เคลียร์ความข้องใจนี้ไปเลย แต่ความจริงใครจะกล้าล่ะ ด้านของธีรเมธนั้นกำลังเจอปัญหาใหญ่ของตัวเองอยู่ เมื่อตรวจสอบพบว่าผู้บริหารระดับสูงของบริษัทได้ทำการยักยอกเงินจากส่วนกลางไปใช้ โดยมีคนรู้เห็นเป็นใจอยู่หลายส่วน เขาต้องหาหลักฐานเพื่อเอาผิดคนเหล่านั้น จึงทำให้ชีวิตช่วงนี้ค่อนข้างเครียด และต้องการใช้สมาธิเป็นอย่างมาก เขาไม่อยากติดต่อแพรดาว เพราะกลัวจะห้ามใจให้ไปหาไม่ได้ แค่ได้ยินเสียงใจของเขาก็ร่องรอยไปแล้ว คิดไม่ถึงว่าเขาจะมีความรู้สึกลึกซึ้งกับผู้หญิงคนนี้ได้ แต่แล้วแพรดาวกลับเป็นฝ่ายมาปรากฏตัวที่บริษัทใหญ่ของเขาเสียเอง คนที่เดินเร็วๆตามหลังนายปราณชัยอยู่นั่น ต้องใช่แพรดาวแน่ๆ วันนี้ เอส เอ็น มีประชุมกับเราเหรอ คุณอรพิม ค่ะบอส เรื่องเครื่องจักรล็อตใหม่ที่สั่งซื้อไป เห็นว่ามีการปรับเปลี่ยนแก้ไขชิ้นส่วนอะไร เลยต้องมาอธิบายการใช้งานอีกรอบค่ะ น่าจะคุยกันที่ออฟฟิศก่อนจะเข้าไปที่โรงงานค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ อรพิมรายงานไปตามที่รู้มา ไม่มี ผมแค่แปลกใจเท่านั้นเอง เขาบอกก่อนตรงไปที่ห้องทำงานของตัวเอง แม้ลึกๆจะอยากเข้าไปคุยกับหญิงสาว แต่ว่าคงเป็นการไม่ดีต่อทั้งเขาและแพรดาวแน่ ทว่าพอเดินผ่านทางในออฟฟิศหลักช่วงสาย ธีรเมธต้องสวนทางกับนายปราณชัยและแพรดาว อีกทั้งพนักงานคนอื่นๆจาก เอส เอ็น ด้วย เขาจำต้องทักทายตามมารยาท สวัสดีครับคุณธีรเมธ นายปราณชัยยิ้มให้เขาอย่างสุภาพ สวัสดีครับคุณปราณชัย งานเรียบร้อยดีไหมครับ ดีครับ ประชุมกันเสร็จแล้วกำลังจะไปโรงงานต่อครับ นายปราณชัยตอบด้วยความนอบน้อม งั้นก็ดีครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ ธีรเมธมองผ่านหน้าของแพรดาว ที่ยืนยิ้มเจือนๆอยู่ด้านหลังนายปราณชัยก่อนจะเดินจากไป แพรดาวเหมือนคนถูกเหยียบหัวใจ แค่เพียงเขายิ้มให้เธอก็พอแล้วแค่นั้นเองแต่เปล่าเลยเขาทำเหมือนเธอไร้ตัวตนต่อหน้าทุกคน หญิงสาวไปแอบร้องไห้ในห้องน้ำเงียบๆเธอเสนอตัวมาที่นี่เองทั้งที่หน้าที่ของงานวันนี้เป็นของชัญญา แกล้งปวดหัวปวดท้องอะไรไปสิยายจอม แพรนี่เป็นหนักนะเนี่ยคิดถึงเขามากไปปะเนี่ย ก็แค่อยากไปเห็นกับตาว่าเขาสบายดีหรือเปล่า ไปจะเจอกันไหมก็ไม่รู้ผู้บริหารระดับสูงจะลงมาประชุมกับบริษัทเราทำไม เขามีบริษัทย่อยดูแล คราวก่อนนั่นก็แปลกมากทำไมคุณธีรเมธถึงเป็นคนคุยเองนี่ยังไม่หายข้องใจจนวันนี้เลยนะ จะไปรู้หรือโชคชะตามั้ง ยอมให้เพื่อนโกหกหัวหน้าเพียงแค่อยากมาเห็นหน้าเขาแล้วเป็นไงล่ะสายตามองเมินเหมือนเธอไร้ตัวตนนั่นช่างน่าสมเพชตัวเองเหลือเกิน คุณแพรดาวเป็นอะไรไปอยู่โรงงานก็เหมือนคนจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคุณนี่ นายปราณชัยถามระหว่างทางเดินกลับจากโรงงาน เปล่าค่ะหัวหน้าแพรแค่รู้สึกไม่ค่อยสบายนิดหน่อย แล้วกันทำไมไม่บอกผมล่ะ คุณชัญญาไม่สบายไปคนนี่คุณเป็นอีกคนเหรอพวกคุณตัวติดกันแบบนี้สงสัยจะติดต่อกันแน่ๆทำนองนั้นมั้งคะ หัวหน้าจอดตรงนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวแพรนั่งแท็กซี่กลับเอง ได้ได้นบจอดตรงหน้าให้คุณแพรดาวลงหน่อยนะ นายปราณชัยบอกคนขับรถทันที ได้ครับ คนขับรถหักพวงมาลัยเข้าชิดข้างถนนตามคำสั่ง แพรดาวยกมือขึ้นไหว้นายปราณชัยก่อนลงจากรถไป หญิงสาวไม่ได้เรียกแท็กซี่กลับบ้านเลยเพราะพรุ่งนี้วันหยุดไม่ต้องรีบตื่นนอน ได้แต่เดินทอดน่องเรื่อยเปื่อยไปตามทางระแวกคอนโดมิเนียมของตัวเอง พี่แพรครับพี่แพรครับ เสียงเรียกคุ้นหูดังอยู่ไกลๆแพรดาวหันไปมองก็ต้องแปลกใจที่เห็นตาลยืนโบกมือให้อยู่ พี่แพรจะไปไหนครับ ชายหนุ่มวิ่งมาหาแพรดาวด้วยท่าทางกระหืดกระหอบ พี่ก็เดินเล่นแถวๆนี้แหละมีอะไรหรือเปล่าตาลนั่นแหละมาทำอะไรแถวนี้ หลังจากทำความคุ้นเคยกันไปสักพักแพรดาวคิดว่าตานิสัยใช้ได้เลยทีเดียวส่งเสียงทักทายเธอเป็นประจำทุกครั้งที่เห็นหน้าก็ว่าได้ โหพี่ถามเหมือนผมอยู่คนละที่กับพี่เลยนะผมพักห้องติดกับพี่แพรนะครับลืมไปแล้วเหรอเจอกันแถวนี้มันปกติจะตายไป ชายหนุ่มเกาหัวไปด้วยระหว่างพูด นั่นสินะ พอคิดตามแล้วก็มีเหตุผลอยู่ไม่น้อย พี่แพรไม่ได้ไปไหนใช่ไหมครับ อืม ทำไมเหรอ มีร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ตรงนั้นครับ ไปกินกันไหม ผมไม่กล้าไปกินคนเดียวครับอายคน ตาลบอกแล้วยิ้มเขินๆ ทำไมล่ะ กินข้าวคนเดียวมันน่าอายตรงไหน พี่ก็กินคนเดียวออกบ่อย แพรดาวหรี่ตามองอีกคนอย่างไม่เข้าใจ ก็มันเป็นแบบปิ้งย่างนี่ครับ ใครเขาไปกินคนเดียวกัน อยากกินก็อยากนะครับ แต่มันเขินถ้าต้องย่างหมูกินแบบไม่มีคนคุยด้วย ไปกินด้วยกันนะพี่แพร งั้นก็ไปสิ แพรดาวตอบรับคำชวนในทันที อะไรนะครับ ตาลเหมือนไม่เชื่อหูตัวเองว่าพี่สาวคนสวยจะยอมไปด้วยง่ายๆแบบนี้ พี่บอกว่าไปสิ วันนี้พี่กำลังเครียดๆอยู่ มีโซจูด้วยไหมอยากเมามากวันนี้ ได้ระบายออกบ้างก็คงดีไม่งั้นอึดอัดใจแย่ มีสิครับไปกันไปกัน ชายหนุ่มเดินนำหน้าไปอย่างอารมณ์ดี ส่วนคนด้านหลังเดินทอดน่องตามไป แบบคนหมดอะไรตายอยาก ร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ บรรยากาศน่านั่งจริงๆ ดูเหมือนตาลจะคล่องแคล่วไปหมดเสียทุกอย่าง แพรดาวได้แต่นั่งมองเขาทำโน่นนี่ให้ ผมชอบกินหมูสามชั้นมาก พี่แพรชอบไหมครับ พี่กินได้หมดแหละ แต่ไม่ค่อยได้กินปิ้งย่างเท่าไหร่ ส่วนใหญ่พี่กับเพื่อนชอบทำชาบูกินที่ห้องกัน ชาบูจะสู้หมูสามชั้นได้ไงครับ ดูนี่สิครับ โอ้ยสุดยอด เครื่องเคียงร้านนี้เด็ดมาก กิมจิก็อร่อย ผักแกล้มก็ยอดเยี่ยม ตาลยกนิ้วโป้งขึ้นมาสองนิ้วเลย ไหนว่าไม่กล้ามากินคนเดียว แล้วไปรู้มาจากไหนว่ามันยอดเยี่ยมขนาดนั้น แพรดาวย้อนแบบสงสัย ดูรีวิวมาครับ <laughs> เสียงหัวเราะแห้งๆตอนท้ายคำพูด ทำให้หญิงสาวหลุดหัวเราะออกมาดังๆ พลอยขำไปกับชายหนุ่มด้วย ชีวิตของตาลดูมีความสุข สดใสสมวัยเหลือเกิน ตอนเธอเรียนมหาวิทยาลัยปีสุดท้าย ดูเหมือนจะวุ่นอยู่แต่กับการเตรียมจบ ไม่ได้ว่างมาปล่อยตัวเป็นอิสระแบบนี้เลย โซจูมาแล้วผมรินให้นะครับ ตาลจัดการรินโซจูใส่แก้วใบน้อยให้แพรดาว ก่อนจะตาโตขึ้นอย่างตกใจ ที่เห็นหญิงสาวกระดกลงคอรวดเดียว แล้วขอเพิ่มอีกในทันที พี่แพรครับ เห็นแก้วเล็กๆแบบนี้ก็แรงอยู่นะ ชายหนุ่มเตือนด้วยความหวังดี รินมาเถอะ ห้องก็อยู่แค่นี้จะกลัวอะไร ไม่มีอะไรต้องกลัวเลยจริงๆ เมาก็แค่หยุดแล้วเดินกลับคอนโดมิเนียมไป จากร้านนี้ไปก็เดินถึงสบายๆ ก็ได้ครับ ตาลจัดการรินโซจูในขวดให้หญิงสาวตามที่เจ้าตัวต้องการ ผมจะถามพี่แพรตั้งหลายรอบแล้วนะครับ ว่าพี่แพรอายุเท่าไหร่ คนถามพลิกหมูสามชั้นบนเตาไปด้วย อยากรู้ไปทำไม แพรดาวหน้าเริ่มแดงจากฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ พี่แพรหน้าเด็กนี่ครับผมเดาอายุไม่ถูก แล้วตาล่ะอายุเท่าไหร่ ผมล่ะครับปีนี้ก็ยี่สิบเอ็ด งั้นพี่แก่กว่าห้าปี ห้าปีเลยเหรอครับ ตาลทำหน้าตกใจเล็กน้อยหลังยกนิ้วขึ้นนับดูแล้ว ทำไมเหรออายุมากอายุน้อยมันผิดหรือยังไง คนเริ่มมึนทำเสียงไม่พอใจ เปล่าครับผมนึกว่าพี่แพรเป็นพี่ผมสักปีสองปีงี้ไง อีกคนก็รีบออกตัวไม่อยากให้แพรดาวต้องเข้าใจผิด จะถือว่าชมพี่นะหมูไหม้แล้วนั่นกินได้แล้ว แพรดาวเพิ่งรู้ว่าการอยู่กับวัยรุ่นก็สบายใจไปอีกแบบไม่ต้องคิดอะไรให้มากเรื่อง แค่กินกับคุยโม้ไปเรื่อยเปื่อย แต่ละเรื่องที่ตาลนำมาชวนคุยดูไร้สาระไปเสียทุกอย่างแต่เธอกลับไม่เบื่อเลยแม้แต่น้อยจนเผลอยกโซจูเข้าปากไม่ยอมหยุด สุดท้ายก็เมาจนได้ ผมเหมือนจะได้ยินเสียงลายพี่ดังนะพี่แพร ช่างหัวลายมันทำไมมันปวดหัวแบบนี้นี่ ก็ดูขวดโซจูซะก่อนพี่แพรเล่นกินเป็นน้ำเปล่าเลย ชายหนุ่มมองขวดโซจูที่ตั้งเรียงรายอยู่เต็มโต๊ะไม่เข้าใจว่าหญิงสาวดื่มหนักไปทำไม ตอนนี้ก็แทบจะลุกเดินเองไม่ไหว ตอนได้เวลาคิดเงินเขาต้องประคองแพรดาวออกมานั่งรอด้านหน้าร้าน ก่อนกลับเข้าไปทำการจ่ายค่าอาหารตรงเคาน์เตอร์ กลับออกมาอีกทีคนเมาก็เดินหายไปเสียแล้วชายหนุ่มวิ่งหน้าตาตื่นออกมาตามหาเห็นไปนั่งยองๆมองท่อน้ำทิ้งอยู่ริมถนน ปากก็ขมุบขมิบไปด้วย พี่แพร ไปนั่งตรงนั้นทำไมเดี๋ยวรถเฉี่ยวเอานะพี่ เขารีบวิ่งเข้าไปหาหญิงสาวด้วยความเป็นห่วง พี่อยากรู้ว่าท่อน้ำมันจะไปจอดตรงไหน คนเมาจิ้มตะแกรงท่อน้ำทิ้งแรงๆไปไหนก็ช่างมันเถอะพี่เมาอะไรขนาดนี้ไปนั่งคุยกับท่อน้ำทิ้งได้ไงนี่พี่แพร ตาลมันไปไหน แพรดาวยังคงจ้องท่อน้ำทิ้งไม่เลิกทำท่าจะมุดหน้าเข้าไปส่องดูใกล้ๆดีที่ตาลดึงตัวเธอเอาไว้ก่อน เออช่างมันเถอะพี่ ชายหนุ่มรีบพยุงคนเมาให้ลุกขึ้นแล้วพาเดินกลับคอนโดมิเนียมไปอย่างทุรักทุเล